สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ได้เสด็จไปทัศนศึกษาภูมิประเทศของนครริโอเดจาเนโร จากยอดเขาชูกาโลฟ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายสำเริงลักษณะสุด เอกอัครราชทูตไทยณนครบราซิเลีย โดยเสด็จประทับรถกระเช้าหรือเคเบิลคาร์ไปยังยอดเขาลูกแรกชื่อปูกาซึ่งเป็นชื่อภาษาโปรตุเกส มีความสูงประมาณ 220 เมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 5 นาที และเสด็จทรงประทับรถกระเช้าเคเบิลคาร์ในช่วงที่ 2 สู่ยอดเขาชูกาโลฟ ซึ่งมีความสูงประมาณ 400 เมตร ยอดเขาดังกล่าวมีลักษณะเด่น เป็นแท่งกลมโผล่ขึ้นมาบนปลายแหลม ที่ยื่นออกไปในทะเลด้านอ่าวกัวนาบารา บนยอดเขาทั้งสองลูก มองเห็นทัศนียภาพอันสวยงามของนครริโอเดจาเนโรได้อย่างกว้างไกล ทั้งแถบชายหาดที่มีชื่อเสียง ทั้งกัวนาบาราและหาดโคปาคาบาน่า ซึ่งเป็นตัวเมืองด้านใต้ที่ติดทะเล และเป็นพื้นที่ธุรกิจ รวมทั้งบริเวณที่อยู่อาศัยของผู้มีฐานะดี ส่วนทางด้านเหนือเป็นที่ตั้งของสนามบินและโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งแหล่งที่อยู่อาศัยของคนจน ริโอเดจาเนโรเป็นเมืองใหญ่อันดับ2รองจากเซาเปาโล มีประชากรประมาณ 10 ล้านคน เป็นศูนย์กลางทางการค้าที่ขยายตัวไปในบริเวณที่ราบทางตอนใต้ของประเทศ จรดเขตแดนอาร์เจนตินา และเคยเป็นเมืองหลวงของบราซิลมากว่า 200 ปี นับตั้งแต่สมัยนโปเลียนยกทัพเข้ายึดเมืองลิสบอนของโปรตุเกส เมื่อปีพุทธศักราช 2350 เจ้าชายดอมโชอัลพร้อมด้วยราชวงศ์บรากันซาจึงได้อพยพมาที่นครริโอเดจาเนโร จึงเป็นราชสำนักของโปรตุเกสไปโดยปริยาย แต่ได้รับการยกฐานะให้เป็นเมืองหลวงทัดเทียมกับโปรตุเกส ต่อมาเจ้าชายดอมเปดรูโอรสองค์ใหญ่ได้ขึ้นครองราชย์และได้ประกาศให้บราซิลเป็นเอกราช เมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2365 จนถึงยุคดอมเปดรูที่ 2 พระโอรสครองราชย์ต่อมา เป็นยุคที่ทรงนำความเจริญมาสู่บราซิลอย่างไม่เคยมีมาก่อน ระบอบราชาธิปไตยของบราซิลมีระยะเวลา 67 ปี จึงได้สิ้นสุดลงจากการยึดอำนาจของคณะทหาร กลายมาเป็นสาธารณรัฐจนถึงปัจจุบัน จากสภาพภูมิประเทศที่สวยงาม ริโอเดจาเนโรยังมีพื้นที่สีเขียวที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีความสนพระทัยมาก ในฐานะที่ทรงเป็นองค์ผู้นำด้านสิ่งแวดล้อม ที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลพระทัยในการนำความคิดและวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันหลากหลาย มาประสานร่วมกันในกระบวนการอนุรักษ์ธรรมชาติ อันเป็นภารกิจที่ท้าทายนักอนุรักษ์ทั่วโลก ในการสำรวจจุดยืนของตนและของผู้อื่น ที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และช่วยกันสร้างความคิดริเริ่มระดับโลก ในการปกป้องธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ เชื่อมโยงไปสู่ประชาชนในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังทรงมีความสนพระทัยสินค้าพื้นเมืองที่ทำจากวัตถุดิบทางธรรมชาติของประเทศ ที่มีความประณีตสวยงาม และความหลากหลายในรูปแบบ ก่อให้เกิดแนวพระดำริที่ว่า เราจะนำวัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มีอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ มาพัฒนาได้อย่างไรบ้าง ให้เป็นสินค้าพื้นเมืองที่มีทั้งคุณภาพและรูปแบบที่สวยงาม เป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ราษฎรในโครงการพัฒนาต่างๆ ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ต่อมาในตอนค่ำวันเดียวกันนี้ นายแดเนียลอังเดรซาวเออร์ กงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ไทย ณ นครริโอเดจาเนโร ได้ถวายพระกยาหารค่ำถวายพระเกียรติ ณ ภัตตาคารมาริออต โดยมีผู้ร่วมโต๊ะเสวยประกอบด้วย เจ้าชายเชื้อพระวงศ์ของกษัตริย์โปรตุเกสลำดับหนึ่ง ที่จะมีโอกาสเป็นกษัตริย์ หากบราซิลกลับมาปกครองในระบอบกษัตริย์ นอกจากนี้ก็มีคณะกรรมการสมาคมไทยบราซิเลียนแชมเบอร์คอมเมอร์ส ซึ่งประกอบด้วยนักธุรกิจระดับนำที่มีชื่อเสียงของนครริโอเดจาเนโร รวมทั้งรองนายกเทศมนตรีและสามี ผู้ว่าการรัฐ ตลอดจนผู้มีเกียรติอื่นๆอีกหลายท่าน สำหรับพระกยาหารที่จัดถวายเป็นอาหารพื้นเมืองประเภทเนื้อย่างแบบดั้งเดิมของชาวยุโรปกลุ่มหนึ่ง ที่อพยพเข้ามาเป็นเกษตรกรในรัฐโอแกรเดซู ทางตอนใต้ของบราซิล ซึ่งเอกอัครราชทูตไทยได้ถือเป็นพระกรุณาธิคุณยิ่ง ที่ส่งช่วยสนับสนุนให้งานของสถานทูตที่มุ่งเพิ่มพูนด้านการค้าการลงทุนระหว่างกันเป็นไปโดยราบรื่น นอกจากนี้ชาวบราซิลต่างๆดังกล่าวยังได้แสดงความชื่นชมและศรัทธายิ่งในผลสำเร็จของการสร้างงานศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วย